คันยาวเวทละ เดี๋ยว ครับเลย เดี๋ยวไว้เบิ่ง โอ้ลางสามครับที่ยามนะเดี๋ยวฮะ เล่นงานแล้วครับ ป่าโคครับนะ นี่ โอ้หลังนี้กัดกับป่านี่ ต้องกัดขันโกงไปเนี่ย ที่ขันโกงโอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยว พามาใส่เบ็ดครับ พามาซื้อเบ็ดมาเนี่ย ยื่อเป็นยื่อเขียดนะครับเนี่ยไม่ได้ออกมาหากินเถิงครับฝนตก อันนี้ก็น้ำขึ้นเนี่ยครับนี่ฝ่ายผมหน้าผมนี่นะนี่ ครับเขียดจะหน้า เขียดจะหน้าแล้วเขียดอีโมขี้โมอีโมกันละ เบ็ดเป็นขั้นยาวแล้วครับมันนี้ นี่เบ็ด ขั้นสองเม็ด สองเม็ดกว่าครับเบ็ดผม เบ็ดก็เป็นเบ็ดเบอร์แปดเบอร์แปดของโชกุนครับ ไปเดี๋ยวผมขอใส่เบ็ดครับ ครับเบ็ดเห่าเนี่ยเงาได้สูงเงาเนี่ย เห็นนี่บ่ เบ็ดขันเงา เดี๋ยวผม ขอใส่เบ็ดก่อนนะครับอันนี้ เดี๋ยวเขามาลุ้นนำกันครับจะกินได้มาการหรือไม่ได้มาได้แต่มาการก็จะลุ้นกันตัวแรงบางทีหิมะเป็นตัวเสาครับ ใส่น้ำเข้าไปในห้วยเลยกันไหมทางนานี่แหละ แล้วขีวนลงไปทางใต้พุ่นทางสวนบักทูทางหน้าผมผม ไปครับ เดี๋ยวลุ้น เดี๋ยวมาลุ้นกันครับขอใส่เบ็ดก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวมายาเบิ้งเบ็ดครับ รอบค้ำคำมาการครับ ลงมามึงลางเล็กครับ หลังนี้ น้ำจะโบแห้งไป มันอยู่ครับ อู้ อู้ลางนี้เอาครับลางนี้ โอ้กลัวอย่างเนาะกลัวคักอยู่วะ นี่ คันยาวเวทละ เดี๋ยว ครับเลย เดี๋ยวไว้เบิ่ง โอ้ลางสามครับที่ยามนะเดี๋ยวฮะ เล่นงานแล้วครับนะ ป่าโคครับนะ นี่ โอ้ทำงานแล้วครับลางนี่ เบ็ดคันยาวเขาทำงานละ ห่วยห่วย คือเป็นคือเบ็ดรุดเทวะ โอ้ ครับเดี๋ยวผมขอเอาขึ้นครับนี่ หมูเว้นยากกว่านี้ป่ะ โอ้ รุดป่ะบรุษบรุษนี่ โอ้เตรียมเลี้ยเข้ามาแล้วครับนี่ เดี๋ยวฮะ นี่ โอ้ นึกว่าสิบุมีป่า แต่ก็รุ่นนี้ครับนี่ ก็ใช้ได้อยู่รุ่นนี้โอ้สายเบ็ดจนพันหมดผม อืออือ พอกระตุกปูปากสายเบ็ดเท่าพันมันครับมันทึกหึงแล้วนี่ ทึกกูตั้งเงี้ยพุ่นละนี่ เห็นนี่บ่เลย <laughs> สายเบ็ดเท่าจนยงมันครับนี่โอ้ โอ้มันทึกกูตั้งเงี้ย ยังปลดครับขอปลดปลาก่อนครับนี่ เตรียมเล็กครับยามลางสาม เฮ้ไซส์สวยแล้วครับปลานะ อืม เดี๋ยวขอเสียบเบ็ดก่อนครับเดี๋ยวเขาลุ้นลางต่อไป โอ้เบ็ดเท่าจนพันหมดผม ปั้นรูดเลย นะครับเราขอใส่เหยื่อก่อนเดี๋ยวเขาลุ้นหลังต่อไปครับ เบ็ดก่อนครับเสียบเบ็ดก่อน นี่เป็นน้ำแห้งฟ้า ตอนเช้า เรียบร้อยครับ ไปลุ้นหลังต่อไปบัน เบ็ดเฮาสิบเจ็ดหลังนะครับ หลังนี้ก็ยังอยู่กับเขียน ยังดองกุ่นอยู่ เดี๋ยวฮะ ขีดจะหนาว เราหอยลงแรงลงแรงอยู่ บ่ถือกับหลัง หรือเบ็ดสองหลังครับ แล้วก็ หากเห็นปลาตัวนึง หลังนี้ดิ ส่วนมากบ่จะถือเดี๋ยวหลังนี้ก็เสยครับนะ เดี๋ยว อย่าโมยากเราใส่น้ำทางไปเลย แล้วกลางคืนนี่ลุ้นเอาตัวเดียวเลยแล้วมั้ง เดี๋ยวลุ้นมึงอีกหลังนึงครับ ข้างหน้านะครับลุ้นบ่ถือหลังนี้เข้ากัน มือครับแต่ว่าถือป่าตัวเดียว กลางคืน อือ เป็นได้ นิ่งบ่หรือตามตามไหมเนาะ โอ้ยนิ่ง บ่ถือหลังกับบ่ถือ เดี๋ยวเครียดนะ เครียดยังต้องแรงอยู่คือเก่าอยู่ คันเบ็ดยาวนะสองเม็ดกว่าผมได้คันเบ็ดผม เดี๋ยวเบ็ดเฮา ไปครับ แล้วก็ขึ้นเขาได้ตัวนึงครับเดี๋ยวเอาให้เบิ่งครับ แต่โมเมนต์ยังง่ายปะได ผู้ดีกำฮัดนี่แหละฝา ฝายืดเขียด เบ็ดสิบเจ็ดหลางครับสมอยู่ครับ ผมไม่ได้ใส่หลายเบ็ดก็ได้ ไปครับ ครับเบิ่งผลงานเขาครับ ว้าย ได้ตัวอยู่ครับ แต่ก็ตัวนึงได้ ได้บ่หลาย ครับนี่ นี่ ครับ ปลาพอดีเลย ได้ราคานึงครับในอาหาร ใส่สวยอยู่ครับเนี่ยโมเมนต์อย่างน้อยโมเมนต์ใหญ่ ปลานะนี่ ลุ้นกำลังงามลุ้นนี่อ้วนนะครับปลา เอา เดี๋ยวมื้อเช้าเขาจะลุ้นเบิ่งนำกันครับพ่อนี่ มันกระมานให้อยู่บ่ ถ้าลุ้นเบิ่งมื้อเช้ามันคิดติดตัวใหญ่ให้อยู่บ่ครับนี่ เดี๋ยวผม นี่จับมานำทางครับกบนี่ <laughs> ได้กบใหญ่ตัวนึงครับนี่ ใหญ่ได้พ้นองมาได้ผลตกลมพ้นองมา ไปครับมานี่ เดี๋ยวมือกับตัวเสาละเอาถึงมาลุ้นนำกัน บ่ได้ถ่ายให้เบื้องหลังครับถ่ายเบื้องกับตัวลางที่มันถึกเด้ ถ่ายให้เบื้องเป็นบางหลัง เบ็ดกันได้ มื้อเสาจึงมาลุ้นนำกันครับ ขอให้ได้ตัวใหญ่ๆครับมื้อเสานะ กิโลอุ้ยได้บ่คือเขานะ ไปครับ มื้อเสาเจอกันไปนี่ ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ประมาณ หกโมงครับหกโมงกว่าฝนตกว่างกันตีห้าผมเลยออกมายามเบ็ดลบ เสามันจากสายซึ่งไหมครับ ที่เรียกว่าหิมะแต่เสาอยู่เลย ลุ้นเบิ่ง โอ้ ยังอยู่ครับยื้อยังอยู่ ไป ลุ้นหลังต่อไปครับ ไปมันด่วนรถ เอาเป็นปลางลางนะครับถ่ายให้เบิ่งโอ้หลังนี่กับบุทึก เขียดยังอยู่ครับเดี๋ยวมาเก็บที่หลังครับยามไปก่อนครับเขียดยังดอง บุทึกครับหลังนี่ โอ้นกเจนเวียนห้องล่ะ นกเจนเวียนนี้ห้องแล้วไปว่า ฝนยักมืดแล้ว หลังนี้ถึกขึ้นนี่ครับนี่หลังนี้ มาตอนเช้ายังบ่ถึกครับนี่ ยังดวงอยู่ เสียงนกเจนเวียนห้องล่ะ หลังนี้ หลังนี้กัดครับแต่บ่ถึก เดี๋ยว กัดดึงเขียดเข้าไป ดึงไปทางเขียดตายครับหลังนี้ บ่ถึกหลังนี้ก็ได้ หลังนี้ร่อน หลังนี้ยื้อฮีเลยกัดครับหลังนี้ก็เลย น้ำยังเดี่ยงอยู่เลย โอ้หลังนี้เอาครับนี่ เตรียมเรียกเข้ามาละ เดี๋ยว ทื่อเลยครับห้อยเลย เดี๋ยวน่าจะตายครับป่านะ โอ้ตายเลยครับ อืม คันเบ็ดผมจะกู น้อยก็คืนนี้สักหน่อย ถือแล้วครับหลังนี่ กลืนเลย เป็นยังไงครับ ลักษณะเพิ่น โอ้ โห เบ็ดอยู่ไหนผม กัดอยู่ไหนผมเบ็ดผม เอ้าเดี๋ยวผมขอเก็บก่อนครับ หากเห็นเตรียมหนึ่ง เก็บปลาก่อนเดี๋ยวลุ้นหลังต่อไปต่อครับ เห็นปลาตัวหนึ่ง หลังนี่บัวถึก เดี๋ยว ยื้อยังอยู่เนาะเดี๋ยวเขามาเก็บครับ หลังนี้ดี หลังนี้ก็น่าจะบัวถึก หลังนี้ก็บัวถึก บัวถึกครับหลังนี้ก็เลย หัว ถึกตัวเดียวนะวะ หลังนี้ดิ หลังนี้กัดกับปลาเนี่ย ต้องกัดขันกุ้งไปเนี่ย ขันกุ้งโอ้ยหลุดนี่ หลุดครับผม เอาไปดึงใส่งาไม้ผมครับปลายเบ็ดผมผม เดี๋ยว มันดึงไปเกาะไม้ผมครับ หลุดหลังนี่ น่าจะปลาน่ะดึงไป เอาแล้วเราจะมาเก็บ เบิ่งอีกหลังนึงครับ หลังสุดท้ายฮะนี่ โอ้โหหลังนี่ก็บ่ถือกับหลังสุดท้ายเขา เขียดอยู่คือผิด เอา เดี๋ยวผมขอเก็บเบ็ดครับเดี๋ยวเอาให้เบิ่งกับปลานะ กลางคืนตัวนึงครับตอนเช้าอีกตัวนึง ถืออยู่ครับแต่ถือบ่หลายนะปลาก็ถือพอได้กินครับ เบ็ดสิบเจ็ดหลางถือสองตัว ถือว่าได้ตัวอยู่ครับมาลองมาลองเบิ่งนะครับเพราะน้ำขึ้นอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองมึงเยือน ปูอยู่ครับสักมื้อกัดอยู่กับปลานะฮะ เขียดก็ตายครับตัวนี้ หลังสุดท้ายเนี่ยมันเป็นปลาน้อยมั้ง เอาครับเดี๋ยวผมเอาเอาผลงานให้เบิ่งครับ ขอเก็บเบ็ดขึ้นไปหารถก่อนนี่ เรียบร้อยครับเบ็ดสิบเจ็ดลาง มันบ่ค่อยถึกเลยครับปลากันเลย มีแต่ร่อนมันที่ปลารุ่นนี้แหละมันจะร่อนทั้งหลายแต่ก็ตายพร้อมเลย ดีฮะ คืนนี้ใหญ่กันนี่ครับถึกนะ ตัวขึ้นนี่นะ ได้สองตัวครับปลา รอบนี้ได้สิบเจ็ดลางสองตัวครับเบ็ดผม เอ้าผมคิดได้ปิดคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ ต้องมีสักมือเป็นของเฮาครับปลานะปลาคอใหญ่นะ ใส่ไปเรื่อยๆครับ มันต้องเป็นของเฮาละสักมือเดี๋ยวผมหาใส่ไปเรื่อยๆนี่แหละ เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆ มันก็มีได้มีบไรหันปลากันเลย อันนี้ถือว่าได้อยู่ครับนี่ ได้สองตัว ไปครับ สวัสดีครับ